สงสารแต่แม่ปลาบู อาศัยอยู่ ในฝั่งคงคา นางเอ้ยเป็นลูกกำพร้า ถึงเวลา มาร่อนรำร่อนแต่รำแก่เหลือแต่รำอ่อนเอารำมาร่อน ให้แก่แม่ปลา มารดาฉันอยู่แห่งไหนหรือจะตายในฝั่งคงคา สงสารนางเอ๋ย กำพร้า พร่ำเรียกหา แม่ปลาบูทอง ร่อนแต่รำแก่เหลือแต่รำอ่อนเอารำมาร่อน ให้แก่แม่ปลา มารดาฉันอยู่แห่งไหน หรือจะตายในฝั่งคงคา สงสารนางเอ๋ย กำพร้า พร่ำเรียกหา แม่ปลาบูทอง
เฮ้ย เดินใกล้มาแล้วอะจะเอาไงดีอะเดี๋ยวหัวขาดกันหมดอะ
พ่อแม่ทำอะไรสัก อย่างสิไอ้ไม่ยอมอะคนนี้ต้องเป็นของไอ้ไอ้ไม่ยอม แม่แชมป์ พาลูกไอ้เข้าไปในห้องเดี๋ยวนี้ ไป ไปเร็ว
พระโอรสขอประทานอภัยพระเจ้าค่ะข้าพุทธเจ้าไม่รู้จริงๆว่าพระองค์คือพระโอรสแห่งเมืองพาราณสีหากมีคำพูดไหนที่พวกข้าพเจ้า ได้กล่าวล่วงเกินพระองค์
ไม่เป็นไรเราต้องการให้เป็นแบบนี้อยู่แล้ว เอื้อย เงยหน้าขึ้นมาสิ
พ่อพรหม พระโอรส
ทำตัวตามสบายเถอะเอื้อย ลุกขึ้นมาสิ เธอหน้า เราก็เป็นคนเดิมนี่แหละ คนเดียวกับเมื่อวาน คนที่มีใจให้เจ้าไง เราขอโทษที่ต้องโกหกเอื้อยนะ เรากลัวพูดไปแล้ว มันจะเป็นแบบนี้ไง เอื้อยเข้าใจเรานะ
เพคะ
แล้ว คำตอบของเอื้อยยังเหมือนเดิมอยู่ใช่ไหม ที่ว่าเราจะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยกันน่ะ
ตอบตกลงไปสิเอื้อย
เพคะ
ขอบใจนะเอื้อย คุณท้าวเทพทอง
เพคะ
ไปเปลี่ยนชุดให้คู่มั่นแล้วสิ
เพคะ เชิญนำหม่อมฉันไปทีเพคะ
พูดกับเอื้อยเหรอจ๊ะ
เพคะ
ได้จ้ะ งั้น ไปทางนี้จ้ะ
เกสรตามมาสิ
จะผิดให้ขาดใจตายเลยหรือไงป้า
ก็ข้ากลัวเองเสียงดังนี่หว่านี่เดี๋ยวคอก็ขาดหรอก
ก็ช่างมันสิไอ้ไม่กลัวหรอก ถ้านางเอ๋ยมันได้ดี ชีวิตไอ้ก็เหมือนตายทั้งเป็นอยู่แล้ว
เองต้องใจเย็นๆวันนี้เป็นทีของมันปล่อยมันไปก่อนถึงวันที่เป็นทีของเราบ้างเอามันให้สาสมเลย
เมื่อไหร่ล่ะป้าเมื่อไหร่จะถึงทีเรา ป้าไม่เห็นหรือไงว่ามันจะเข้าวังอยู่แล้ว ถ้ามันเข้าวังเราจะทำอะไรมันได้
ก็นี่ไงล่ะ แกถึงต้องไปพึ่งแม่หมอทีนี้เชื่อหรือยังล่ะ ไม่เชื่อแม่หมอ
เอื้อย ใส่ของพวกนี้ได้เหรอจ๊ะ
ได้สิเพคะ
คือ เอื้อยคิดว่า เอื้อยไม่เหมาะกับของพวกนี้หรอกจ้ะ เอื้อยใส่เสื้อผ้าของตัวเองได้นะจ๊ะ เอื้อยไม่ได้ต้องการสิ่งใดเลย
เหมาะสิเพคะ แล้วนี่เป็นสิ่งที่ไม่สามารถปฏิเสธได้ หากต้องอยู่ใต้เบื้องยุคลบาทของพระโอรสเพคะ
อ๋อ เอื้อยขออภัยจ้ะ เอื้อยไม่รู้เรื่องพวกนี้เลย
ไม่เป็นไรเพคะ ค่อยๆเรียนรู้กันไป เดี๋ยวพวกหม่อมฉันช่วยเองเพคะ เกสร
เจ้าค่ะเชิญเสด็จเพคะ
เชิญเพคะ
จ้ะ
เชิญเพคะ
สินสอดทั้งหมดที่ตกลงกันไว้เมื่อวานหวังว่าพวกท่านคงจะพอใจ
พอใจสิขอรับท่านพอ
พวกท่านไม่โกรธเราใช่ไหม
โอ้ หม่อมฉันจะไปโกรธพระโอรสได้ยังไงนี่เป็นพระมหากรุณาธิคุณด้วยซ้ำ ที่มาสู่ขอลูกสาวของหม่อมฉัน นะ ใช่ไหมจ๊ะน้องคณิถี
ใช่จ้ะ เพคะ
เสียงอะไรอ่ะ
ไม่เป็นไรเพคะ เดี๋ยวฉันมานะ อุ้ยเอ้ยมาแล้ว
โอ้โห สวยจังเลยลูกเอ้ย ข้าละตื้นตันใจจริงๆเลย
เป็นบุญแล้วลูกเอ้ย
นางคณิษฐาเอ็งเห็นลูกเอ็งไหม เอ็งเห็นลูกเอ็งไหม
เป็นบุญมาวาสนาสูงแล้ว
อายลูกตั้งสติไว้นะลูก ยิ่งลูกแสดงความเจ็บปวดให้มันเห็นมากเท่าไหร่ มันยิ่งได้ใจคิดว่ามันชนะเรานะลูก แม่ก็แค้นมัน ไม่ต่างไปจากลูกเลยนะลูก ลูกฟังแม่นะ แม่ไม่มีวัน ให้มันได้ดีไปกว่าลูกเด็ดขาด เชื่อแม่นะลูก
นี่แต่งตัวสวยมากเลยละโอ้โหชุดนี้สง่างามสวยที่สุดเลย
ป้า หมายถึงใครคะ
ก็นางเอื้อยอะสิ
อายลูก อาย
อุ้ย
อายอย่าทำอย่างนั้นลูก
อายอย่าทำอย่างนั้นลูกตายแล้ว อาย อุ้ย อายอย่าทำอย่างนั้นลูก อุ้ยตายแล้ว แกแค้นถึงขนาดกัดลิ้นตัวเองเลยเหรอวันนั้นน่ะ
อายอย่าทำอย่างนั้นลูก อายอย่าทำอย่างนั้นลูก
ลูก
ไม่เป็นไรนะลูกนะ ไม่เอานะลูก ไม่เป็นไรนะลูก เอ้ย
เอื้อยกราบลาพ่อ และนาคณิถีนะจ๊ะ
เออ <laughs> พระชายาเอื้อย ที่ผ่านมา อภัยให้พ่อได้ไหมลูก
เอื้อยไม่เคยโกรธพ่ออยู่แล้วจ้ะ ยังไงพ่อ ก็ยังเป็นพ่อของเอื้อยจ้ะ
<laughs> แหม ดีจังเลยลูกพ่อ <laughs>
เอ้ย เราไปกันเถอะ
พระโอรส เพคะ เอื้อย อุ๊ย หม่อมฉัน ต้องขอโทษอ๋อ ขออภัยหรือเปล่า
นี่เอื้อย เอ้ยไม่ต้องเก่งนะ คุยกับเราตามปกติเถอะ เราไม่ถือเรื่องราชาศัพท์ เดี๋ยวค่อยไปเรียนกับขุนท้าวเทพทองก็ได้ แต่ตอนเนี้ย เป็นน้องเอื้อยกับพี่พรหมได้ไหมจ๊ะ ได้ไหมจ๊ะ ได้ไหมจ๊ะ
อย่านะจ๊ะ ก็ได้จ้ะ
เอ้ย นี่ น้องเป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะ ไม่อยากกลับไปกับพี่เหรอ
เอ่อ เปล่าจ้ะ เอ้ยแค่ อยากไปลาแม่สักครั้ง
ทุกคนหยุด
พ่อพรหม พ่อพรหมไม่ต้องก็ได้นะจ๊ะเอ้ยเกรงใจทุกคนจ้ะ
เอื้อย นี่เอื้อยเป็นชายาของเราแล้วนะ ไม่ว่าเอื้อยต้องการสิ่งใดขอแค่เอื้อยพูดออกมา ไม่ต้องกลัวอะไรนะจ๊ะ
จ้ะ
นี่แหละนะถ้าพวกเองทั้งสองคนเนี่ยเป็นผู้ปกครองที่ดีให้กับนางเอื้อยทีแรกอะป่านนี้นะคงใช้ชีวิตสุขสบายอยู่ในวังกับนางเอื้อยไปแล้ว เฮ้ย เก็บไว้เป็นบทเรียนซะ
ไม่เก็บ นางเอื้อยแหละต้องเห็นว่าข้าเป็นบุญคุณถ้าข้าทำดีกับมันตั้งแต่เด็กนะป่านนี้มันคงไม่ได้ไปเจอไอ้พระโอรสหน้าหล่อนั่นหรอกโอ้ เฮ้ย
พี่ว่า นางเอื้อยมันจะมารับเราไหม
โถโถโถนี่ไอ้พวกกาฝากพวกเองยังไม่สำนึกเหรอฮะแล้วใครกันวะที่บอกว่าเฮ้ยที่ผ่านมาพ่อขอโทษนะโหยพาติกะ เองเนี่ยนะมันเปลี่ยนสีไวกว่ากิ้งก่าอีกว่ะ
เฮ้ยเฮ้ย นี่นางจำปาเท้ายังเหยียบอยู่บนเรือนข้าเนี่ยยังกล้ามาปากดีอีกเหรอฮะออกไปเลยนะออกไปจากเรือนข้าไป
ไปอยู่แล้วข้าแค่มาส่งเอื้อยมันเฉยๆข้าไม่อยู่ให้มันเสนียดเท้าข้าหรอกไปพี่โปกกลับ
เออไปเลยไป
มา
เฮ้ย
ดีใจแทนนางเอื้อยไป เรากลับไปฉลองกันดีกว่า
ไอ้ชม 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 ได้ยินไหมเนี่ยมานี่เดี๋ยวนี้เลยนะแกไปทำอะไรกับพวกมัน
ฉลองไงจ๊ะ
ฉลองบ้าอะไรอีไม่ได้อยู่ฝ่ายนั้นมันนี่เดี๋ยวนี้เลยไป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  บ้านเดี๋ยวนี้เลย
เป็นไงล่ะบอกแล้วรู้แล้วจะหนาว รำคาญ น่ารำคาญ อารมณ์ดีจริงๆเว้ยเพื่อนเราเนี่ยเป็นพระชายาอยู่ในวังเหมือนพระโอรสเคยพาเราไปเยี่ยมชมในวังด้วยใช่ไหมเจ
ก็ใช่สิกลิ่นก็ก่อนที่จะมาสู่ขอเอื้อยไง บอกให้ช่วยเก็บเป็นความลับอุ้ยวังนี่โตโตสวยสวยใช่ละกลิ่น
ใช่ไหมจีใช่ไหมจี เอ้ยมันมีบุญจริงๆเลยน่าอิจฉาสุดๆ
ไปออกมาน่ารำคาญ
แม่ แม่จ๋า เอื้อยมาหาจ้ะ แม่จ๋า ที่นี่มีแค่เอื้อยกับพ่อพรหมทัตจ้ะ
เออ เอื้อย เอื้อยคุยกับใครอ่ะ แล้ว ไหนแม่เอื้อยอ่ะ
เอื้อย แม่